ค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ว่าสิบ่เว้า ว่าสิบ่ว่า มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ข้อยคิดว่าดราม่าเรื่องเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งน่าสิหมดไปตั้งแต่ทีแรกแล้วเนาะพี่น้อง มันน่าสิเซาดราม่าได้แล้ว เรื่องเสียง เรื่องอิหยังแบบเนี้ย พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเขาก็เว้าบอกอยู่โจนๆ ว่าเขาบ่ได้มักอุ๋งอิ๋งย้อนเสียง เขามักย้อนคน ลางคนเสียงดี เสียงปานเสียงสวรรค์ แต่เขาบ่ปลื้ม เขาก็บ่ฟัง เขาก็บ่ติดตาม แล้วเป็นหยัง เป็นอิหยังหลายบ่ จั่งเอาเรื่องนี้ออกมาเว้าบ่เซาจักเทื่อ คนที่เขาไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เขาบ่เคยไปคาดหวังว่าอุ๋งอิ๋งสิร้องเพลงม่วน เขาไปเบิ่งว่าอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อสีหยัง เขาไปเบิ่งว่าอีหล่าน้อยนี่สิเต้นท่าหยังแหน่ สิเว้าคำใดออกมาแหน่ นั่นคือการฮักการเอ็นดู บ่ได้เกี่ยวกับเสียง บ่ได้เกี่ยวกับอิหยังเลย ใดๆ ก็แล้วแต่เกี่ยวกับการฮักการเอ็นดู แค่นั้น เขามักคน เขาหลงคน เขาอยากเบิ่งอยากเห็น คนที่เคยเบิ่งเคยเห็นแล้วก็อยากไปอีก อยากเบิ่งว่ามื้อนี้อีหล่าสิใส่เสื้อผืนใดขึ้นเวที อีหล่าสิเว้าจั่งใด สิเต้นท่าใด สิออกมาทรงผมทรงใด นี่ที่เขาอยากเบิ่ง ที่เขาอยากเห็น แม้กระทั่งแค่เพียงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย แล่นเล่นอยู่เฮือน เอฟซีเขาก็อยากเห็น อยากเบิ่ง อยากฮู้ เขาบ่ได้เกี่ยงเลยเกี่ยวกับการร้องเพลง เอฟซีหลายคนก็ยังยอมรับว่า ยอมรับแทนน้องอุ๋งอิ๋งไปเลยว่า อุ๋งอิ๋งไม่ได้เสียงดี แต่ที่เขารัก เขารักที่คน แล้วอีคนที่เอามาเว้า เอามาโจมตีในลักษณะว่าพื้นเพเสียงโน่นนี่นั่น มึงไปมุดส้วมตายอยู่ไสเหรอ นี่คือคำถามว่าไปมุดส้วมตายอยู่ไส เขาก็ออกมาเว้ากันอยู่จนๆ ตั้งแต่ปีก่อน ตั้งแต่ปีกายที่เริ่มมีดราม่าในลักษณะแบบนี้ แล้วเป็นหยังเพิ่งตื่นติ หรือคาแต่นอนฝันอยู่ นี่คือคำถามเนาะ มึงคาแต่นอนฝันอยู่บ่ อุ๋งอิ๋งบ่ได้ดังมื้อวานเด้ เขาดังมาแล้วเป็นปีสองปีค่ะ ไปหลับตาอยู่หว่างใดอยู่ เฮ้ย ว่ากะว่า สิเป็นครูสอนเพลง สิเป็นครูแต่งเพลงก็ช่าง เพลงคุณดังก็ซ่าง เขาบ่ได้มักคุณ อย่างมากเขาก็มักเพลงของคุณ เอ้า ซุมื้อนี้คือมาออกมาเกาะกระแส เรียกหาแสงหรือว่าจั่งใด หั้นเรื่องเพลง เว้าเขาว่าเขาร้องบ่คือ เขาก็เซาร้องแล้ว เป็นหยังคือยังบ่เซาอยู่ เว้าไปแล้วก็นาย บ่สมกับเป็นผู้ใหญ่เลยจักหน่อย มานั่งว่านั่งตินั่งติงเด็กน้อยอยู่เนี่ย คักคักติ ข้อยเว้าก็เว้าเนาะ ไผเขาก็เว้า ไผเขาก็ว่าตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่น้องเข้าวงการเลย แต่จริงๆ แล้วถึงแม้ว่าเสียงมันสิบ่ได้ม่วนที่สุด บ่ได้เป็นที่หนึ่งของประเทศไทย แต่ความฮักความเอ็นดูก็ถือว่ามาแรงเป็นที่หนึ่งนะ ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่ง ออกมาตินี่ มีส่วนเกี่ยวข้องอีหยังเหรอ มีส่วนเกี่ยวข้องอีหยังเหรอ หรือว่าแค่อยากติเพราะว่าปากเหงา ปากมันว่าง มันก็เลยหาแนวมาเว้า หาแนวมาว่า หาแนวมาเรียกกระแสให้เจ้าของหรือเปล่า หรือว่าแต่งเพลงแล้วเพลงดังแค่เพลงเดียว หรือว่ายังไง เนี่ย ข้อยเว้าก็เว้า มันตาหน่ายเนาะพี่น้อง ตาหน่าย